แมวขาวหน้าที่สอง เขาลังเล ลืมมันซะ ฉันพูด ทำเป็นว่าฉันไม่เคย เขาขัดจังหวะฉัน ฉันจะได้รับเปอร์เซ็นต์หรือไม่ ยี่สิบห้า ฉันพูด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณจะต้องทำมากกว่าแค่เก็บเงินเพื่อสิ่งนั้น เขายักหน้าช้าๆ ใช่แล้ว ฉันยิ้ม คุณเป็นผู้ชายที่น่าเชื่อถือที่สุดที่ฉันรู้จัก คำเยินยอจะพาคุณไปทุกที่ แซมกล่าว ยกเว้นเห็นได้ชัดว่าอยู่นอกหลังคา ดี ฉันพูดพร้อมกับครางฉันผลักตัวเองลงจากเตียงแล้วหยิบกางเกงยูนิฟอร์มสีดำคันสะอาดสะอาดออกจากตู้เสื้อผ้า แล้วทำไมคุณถึงไปล่ะ พวกเขาไม่ได้ไล่คุณออกไปใช่ไหม ฉันดึงกางเกงขึ้นและเบือนหน้าหนี แต่ฉันก็ไม่สามารถระงับความกังวลจากเสียงของฉันได้ เลขที่ ฉันไม่รู้ ให้ฉันตั้งค่าคุณ เขายักหน้า ตกลงฉันจะทำอย่างไร ฉันจะให้สมุดบันทึกของฉันกับคุณเกี่ยวกับแต้มสเปรด การนับรวมทุกอย่างและคุณก็แค่กรอกเดิมพันอะไรก็ได้ที่คุณได้รับ ฉันยืนดึงเก้าอี้โต๊ะไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วกระโดดขึ้นไปบนที่นั่ง ที่นี่ นิ้วของฉันปิดสมุดบันทึกที่ฉันติดไว้เหนือประตู ฉันฉีกมันลงอีกคนหนึ่งจากปีที่สองยังคงอยู่ตรงนั้น ตั้งแต่เมื่อธุรกิจมีขนาดใหญ่เพียงพอ ฉันไม่สามารถพึ่งพาความทรงจำที่สวยหรูแต่ไม่ใช่รูปถ่ายได้อีกต่อไป แซมยิ้มครึ่งครึ่งฉันบอกได้เลยว่าเขาประหลาดใจมากที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นจุดซ่อนของฉันเลย ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการเรื่องนั้นได้ หน้าที่เขาเปิดดูคือบันทึกการเดิมพันทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีแรกของเราที่วอลลิงฟอร์ด และราคาต่อรองในแต่ละหน้าเดิมพันว่าหนูที่หลุดในสแตนตันฮอลล์จะถูกเควินบราวน์ฆ่าด้วยค้อนของเขาหรือโดยด็อกเตอร์มิลตันด้วยกับดักที่ใช้เหยื่อเบคอน หรือจะถูกชัยวัฒน์เทอร์ไวน์จับด้วยกับดักที่เต็มไปด้วยผักกาดหอมและมีมนุษยธรรมโดยสิ้นเชิง โอกาสเข้าข้างค้อนว่าอแมนดาชาโรนหรือคอร์ตนีย์จะถูกคัดเลือกให้มารับบทนำหญิงในปิปปินหรือไม่ และตัวสำรองของเธอจะถูกถอดถอนหรือไม่ คอร์ตนีย์เข้าใจพวกเขายังอยู่ระหว่างการซ้อม จะมีการเสิร์ฟบราวนี่ถั่วที่ไม่มีถั่ว กี่ครั้งต่อสัปดาห์ในโรงอาหาร เจ้ามือรับแทงม้าจริงจะใช้เปอร์เซ็นต์โดยอาศัยบัญชีที่สมดุลเพื่อรับประกันผลกำไร เช่นถ้ามีใครวางเงินห้าเหรียญในการต่อสู้ พวกเขาจะวางเงินลงไปสี่ห้าสิบจริงๆ และอีกห้าสิบเซนต์ที่เหลือจะเป็นของเจ้ามือรับแทงม้า เจ้ามือรับแทงม้าไม่สนใจว่าใครจะชนะ เขาสนใจแค่ว่าอัตราต่อรองได้ผลเพื่อที่เขาจะได้ใช้เงินจากผู้แพ้เพื่อจ่ายให้กับผู้ชนะ ฉันไม่ใช่เจ้ามือรับแทงม้าจริงๆ เด็กๆที่วอลลิงฟอร์ดอยากเดิมพันกับเรื่องไร้สาระเรื่องที่อาจไม่มีวันเป็นจริง พวกเขามีเงินที่จะเผาดังนั้นบางครั้งฉันก็คำนวณอัตราต่อรองด้วยวิธีที่ถูกต้อง วิธีของเจ้ามือรับแทงม้าตัวจริง และบางครั้งฉันก็คำนวณอัตราต่อรองด้วยวิธีของฉันและหวังว่าฉันจะได้ทุกอย่างในกระเป๋าแทนที่จะจ่ายสิ่งที่ฉันไม่มีเงินจ่าย คุณสามารถพูดได้ว่าฉันก็เล่นการพนันเหมือนกัน คุณพูดถูก จำไว้ว่า ฉันพูด เงินสดเท่านั้นไม่มีบัตรเครดิตไม่มีนาฬิกา เขากลอกตา คุณกำลังบอกฉันอย่างจริงจังว่ามีคนคิดว่าคุณมีเครื่องบัตรเครดิตอยู่ที่นี่ ไม่ ฉันพูด พวกเขาต้องการให้คุณหยิบบัตรของพวกเขาไปซื้อของที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในสิ่งที่พวกเขาเป็นหนี้ อย่าทำอย่างนั้นดูเหมือนว่าคุณขโมยบัตรของพวกเขาไป และเชื่อฉันเถอะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะบอกพ่อแม่ของพวกเขา แซมลังเล ใช่ เขาพูดในที่สุด เอาล่ะ ฉันพูด มีซองจดหมายใหม่อยู่บนโต๊ะ อย่าลืมทำเครื่องหมายทุกอย่าง ฉันรู้ว่าฉันกำลังจู้จี้ แต่ฉันไม่สามารถบอกเขาได้ว่าฉันต้องการเงินที่หาได้ มันไม่ง่ายเลยที่จะไปโรงเรียนแบบนี้โดยไม่มีเงิน ฉันอายุสิบเจ็ดเพียงคนเดียวที่วอลลิงฟอร์ดโดยไม่มีรถยนต์ ฉันโบกมือให้เขายื่นหนังสือให้ฉัน ขณะที่ฉันกำลังอัดเทปให้เข้าที่ ก็มีเสียงแรปดังลั่นประตูทำให้ฉันแทบจะล้มลงไปก่อนที่ฉันจะพูดอะไรได้ ประตูก็เปิดออกและหัวหน้าห้องโถงของเราก็เดินเข้ามา เขามองมาที่ฉันเหมือนคาดไม่ถึงครึ่งหนึ่งว่าจะพบว่าฉันกำลังคล้องห่วงอยู่ ฉันกระโดดลงจากเก้าอี้ ฉันก็แค่ ขอบคุณที่ลงกระเป๋า แซมกล่าว ซามูเอลยู มิสเตอร์วาเลริโอกล่าว ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าอาหารเช้าจบลงและเริ่มชั้นเรียนแล้ว ฉันพนันได้เลยว่าคุณพูดถูก แซมพูดพร้อมกับยิ้มมาทางฉัน ฉันจะหลอกแซมได้ถ้าฉันต้องการฉันจะทำเช่นนี้โดยขอความช่วยเหลือจากเขาโดยเสนอกำไรให้เขาเล็กน้อยในเวลาเดียวกันพาเขาไปเป็นเงินสดของพ่อแม่ฉันหลอกแซมได้แต่ฉันจะไม่ทำ จริงๆฉันจะไม่ ขณะที่ประตูปิดตามหลังแซมวาเลริโอก็หันมาหาฉันพี่ชายของคุณไม่สามารถมาได้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ดังนั้นคุณจะต้องเข้าเรียนกับนักเรียนที่เหลือเรายังคงคุยกันว่าคุณจะพักค้างคืนที่ไหน คุณมัดฉันไว้กับเสาเตียงก็ได้นะฉันพูดแต่วาเลริโอไม่เห็นตลกเลย แม่ของฉันอธิบายพื้นฐานของการต้มตุ๋นในเวลาเดียวกันกับที่เธออธิบายเกี่ยวกับงานคำสาป สำหรับเธอคำสาปคือวิธีที่เธอได้สิ่งที่ต้องการ ส่วนข้อเสียคือวิธีที่เธอหนีไปได้ ฉันไม่สามารถทำให้ผู้คนรักหรือเกลียดได้ในทันทีเหมือนที่เธอทำได้ ผันกายต่อต้านพวกเขาเหมือนที่ฟิลิปทำได้ หรือเอาโชคของพวกเขาไปเหมือนพี่ชายอีกคนของฉัน บารอน แต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนงานถึงจะเป็นนักต้มตุ๋นได้ ศิลปิน สำหรับฉันคำสาปคือไม้ยันรักแร้แต่การหลอกลวงคือทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ของฉันเองที่สอนฉันว่าหากคุณจะหลอกใครสักคนด้วยเวทมนต์และปัญญาหรือด้วยปัญญาเพียงอย่างเดียวคุณต้องรู้จักเครื่องหมายนั้นดีกว่าที่เขารู้จักตัวเอง สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือเพิ่มความมั่นใจให้เขา เสน่ห์เขา เพียงให้แน่ใจว่าเขาคิดว่าเขาฉลาดกว่าคุณ จากนั้นคุณหรือคู่ของคุณแนะนำคะแนน ปล่อยให้เครื่องหมายของคุณได้รับสิ่งที่ถูกต้องในครั้งแรก ในธุรกิจที่เรียกว่า นักโน้มน้าวใจ เมื่อเขารู้ว่าเขามีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วและสามารถเดินจากไปได้ เขาก็ผ่อนคลายยามลง ประการที่สองคือเมื่อคุณแนะนำเดิมพันที่ใหญ่กว่า คะแนนใหญ่นี่คือส่วนที่แม่ของฉันไม่เคยต้องกังวล ในฐานะผู้ทำงานด้านอารมณ์เธอสามารถทำให้ใครๆเชื่อใจเธอได้ แต่เธอยังคงต้องทำตามขั้นตอนต่างๆ เพื่อว่าในภายหลังเมื่อพวกเขาคิดย้อนกลับไป พวกเขาจะได้ไม่รู้ว่าเธอได้ผล หลังจากนั้นก็เหลือเพียงการจากลาและการหลบหนีเท่านั้น การเป็นศิลปินต้มตุ๋นหมายถึงการคิดว่าคุณฉลาดกว่าคนอื่นๆ และคุณคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะหลีกหนีจากทุกสิ่งได้ที่คุณสามารถหลอกใครก็ได้ ฉันอยากจะพูดได้ว่าฉันไม่คิดถึงการต้มตุ๋นเวลาต้องรับมือกับผู้คน แต่ความแตกต่างระหว่างฉันกับแม่ก็คือ ฉันไม่หลอกตัวเอง บทที่สอง ฉันมีเวลาเพียงพอในการสวมชุดนักเรียนและวิ่งไปเรียนภาษาฝรั่งเศส อาหารเช้าจบลงนานแล้วโทรทัศน์ในวอลลิงฟอร์ดมีชีวิตขึ้นมาเมื่อฉันทิ้งหนังสือลงบนโต๊ะซาดี้ฟอเรสประกาศจากหน้าจอว่าในช่วงกิจกรรม สโมสรลาตินจะมีการขายขนมเพื่อสนับสนุนการสร้างถ้ำกลางแจ้งขนาดเล็ก และทีมรักบี้จะพบกันภายในโรงยิม ฉันเดินไปสะดุดในชั้นเรียนจนเผลอหลับไปในช่วงประวัติศาสตร์ ฉันตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหันพร้อมกับน้ำลายไหลที่แขนเสื้อของฉัน และมิสเตอร์ลูอิสก็ถามว่าการห้ามมีผลใช้บังคับในปีไหนครับคุณชาร์ป สิบเก้ายี่สิบเก้า ฉันพึมพำ เก้าปีหลังจากการห้ามเริ่มต้นขึ้น ก่อนที่ตลาดหุ้นจะล่มสลาย ดีมาก เขาพูดอย่างไม่พอใจ และคุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าทำไมการห้ามจึงไม่ถูกยกเลิกเหมือนกับการห้าม ฉันเช็ดปากอาการปวดหัวของฉันยังไม่ดีขึ้นเลย เออ เพราะว่าตลาดมืดจัดหางานคำสาปให้ผู้คนอยู่แล้ว มีคนสองคนหัวเราะแต่คุณลูอิสไม่ใช่หนึ่งในนั้น เขาชี้ไปที่กระดานซึ่งมีการเขียนเหตุผลด้วยชอล์กที่สับสนอยู่ บางอย่างเกี่ยวกับการริเริ่มทางเศรษฐกิจและข้อตกลงทางการค้ากับสหภาพยุโรป เห็นได้ชัดว่าคุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างชำนาญในขณะนอนหลับคุณชาร์ป แต่การเข้าเรียนในชั้นเรียนของฉันดูเหมือนจะไม่เป็นหนึ่งในนั้น เขาได้รับเสียงหัวเราะที่ใหญ่กว่า ฉันตื่นอยู่ตลอดช่วงเวลาที่เหลือ แม้ว่าหลายครั้งฉันต้องแทงตัวเองด้วยปากกาเพื่อทำสิ่งนี้ ฉันกลับไปที่หอพักและนอนหลับในช่วงเวลาที่ควรได้รับความช่วยเหลือจากครูในชั้นเรียนที่ฉันกำลังดิ้นรน ผ่านการฝึกติดตามและผ่านการประชุมทีมโต้วาทีเมื่อตื่นขึ้นมากลางดึกทานอาหารเย็น ฉันรู้สึกว่าจังหวะของชีวิตปกติของฉันถดถอยลง และฉันไม่รู้ว่าจะกลับคืนมาได้อย่างไร โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาวอลลิงฟอร์ดก็เหมือนกับที่ฉันจินตนาการไว้เมื่อบารอนน้องชายของฉันนำโบรชัวร์กลับบ้าน สนามหญ้ามีความเขียวน้อยลงและอาคารก็เล็กลง แต่ห้องสมุดก็น่าประทับใจเพียงพอและทุกคนก็สวมแจ็คเก็ตไปทานอาหารเย็น เด็กๆมาที่วอลลิงฟอร์ดด้วยเหตุผลสองประการที่แตกต่างกันมาก โรงเรียนเอกชนอาจเป็นตั๋วเข้ามหาวิทยาลัยที่หรูหรา หรือพวกเขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนรัฐบาลและใช้เงินของพ่อแม่เพื่อหลีกเลี่ยงโรงเรียนสำหรับเด็กและเยาวชนที่กระทำผิด ซึ่งเป็นเพียงทางเลือกอื่นของพวกเขา วอลลิงฟอร์ดไม่ใช่โชอาเต้หรือเดียร์ฟิลด์อะคาเดมี่อย่างแน่นอนแต่ก็เต็มใจที่จะพาฉันไปแม้ว่าฉันจะมีความผูกพันกับครอบครัวซาชารอฟก็ตาม บารอนคิดว่าโรงเรียนจะให้โครงสร้างแก่ฉัน ไม่มีบ้านยุ่ง ไม่มีความวุ่นวาย ฉันก็ทำได้ดีเหมือนกันตรงนี้การที่ฉันไม่สามารถทำงานคำสาปได้นั้นเป็นข้อได้เปรียบจริงๆ เป็นครั้งแรกที่มันมีประโยชน์กับสิ่งใดๆ แต่ถึงกระนั้นฉันก็มองเห็นแนวโน้มที่น่ากังวลในตัวเองที่จะค้นหาปัญหาทั้งหมดที่ชีวิตใหม่นี้ควรจะหายไป เหมือนเรียกใช้กองเดิมพันเมื่อฉันต้องการเงิน ดูเหมือนฉันไม่สามารถหยุดคำมุมได้ ห้องรับประทานอาหารกรุด้วยไม้และมีเพดานโค้งสูงซึ่งทำให้เสียงสะท้อนของเรา ผนังแขวนไว้ด้วยภาพวาดของหัวหน้าโรงเรียนคนสำคัญ และแน่นอนว่าวอลลิงฟอร์ดเองด้วย พันเอกวอลลิงฟอร์ด ผู้ก่อตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาวอลลิงฟอร์ด ถูกสังหารด้วยคำสาปหนึ่งปีก่อนที่คำสั่งห้ามจะมีผลบังคับใช้ เขาเยาะเย้ยฉันจากกรอบทองของเขา รองเท้าของฉันกระทบกับกระเบื้องหินอ่อนที่สึกหรอ และฉันก็ขมวดคิ้วเมื่อเสียงรอบตัวฉันรวมเข้าด้วยกันเป็นเสียงเดียวที่ก้องอยู่ในหูของฉัน เดินผ่านเข้าไปในห้องครัวมือของฉันรู้สึกเปียกเหงื่อเปียกชุ่มถุงมือขณะผลักกระเปิดประตู ฉันมองไปรอบๆโดยอัตโนมัติเพื่อดูว่าออเดรอยู่ที่นี่หรือไม่ เธอไม่ใช่แต่ฉันไม่ควรมองฉันต้องเมินเธอให้พอที่เธอไม่คิดว่าฉันสนใจแต่อย่ามากเกินไป มากเกินไปก็จะให้ฉันออกไปเช่นกัน โดยเฉพาะวันนี้ที่ฉันสับสนมาก คุณมาสาย พนักงานเสิร์ฟอาหารคนหนึ่งพูดโดยไม่ละสายตาจากการเช็ดเคาน์เตอร์ เธอดูเลยวัยเกษียณไปแล้วอย่างน้อยก็อายุเท่าคุณปู่ของฉัน และลอนผมดัดของเธอบางส่วนก็ร่วงหล่นออกมาจากด้านข้างของฝาพลาสติกของเธออาหารเย็นจบลงแล้ว
คือเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เอ้ย
ใช่ แล้วฉันก็พึมพำ ขอโทษ อาหารถูกเก็บไป เธอมองมาที่ฉันเธอยกมือที่หุ้มด้วยพลาสติกไว้ มันจะหนาวแล้ว ฉันชอบทานอาหารเย็นๆ ฉันยิ้มครึ่งครึ่งที่ขี้อายที่สุดให้เธอ เธอส่ายหัว ฉันชอบผู้ชายที่มีความอยากอาหารที่ดี พวกคุณทุกคนดูผอมมากและในนิตยสารก็พูดถึงคุณที่อดอยากเหมือนเด็กผู้หญิง ไม่ใช่ฉัน ฉันพูดและท้องของฉันก็คำรามซึ่งทำให้เธอหัวเราะ ออกไปข้างนอกแล้วฉันจะเอาจานมาให้คุณ นำคุกกี้สองสามชิ้นออกจากถาดที่นี่ด้วย ตอนนี้เธอตัดสินใจว่าฉันเป็นเด็กยากจนที่ต้องการอาหาร เธอก็ดูมีความสุขที่จะเอะอะ อาหารที่วอลลิงฟอร์ดนั้นดีไม่เหมือนกับโรงอาหารในโรงเรียนส่วนใหญ่ คุกกี้มีสีเข้มพร้อมกากน้ำตาลและเผ็ดด้วยขิง ตอนที่เธอนำมาสปาเกตตี้จะอุ่นๆ แต่ฉันสามารถลิ้มรสโชริโซในซอสแดงได้ ขณะที่ฉันกินขนมปังแดเนก้าวาเซอร์แมนก็เข้ามาที่โต๊ะ ฉันนั่งลงได้ไหม เธอถาม ฉันเหลือบมองนาฬิกา ห้องศึกษากำลังจะเริ่มเร็วๆนี้ ผมหยิกสีน้ำตาลยุ่งเหยิงของเธอดูไม่ปัดออก ดึงกลับมาด้วยที่คาดผมไม้จันทน์ ฉันละสายตาไปที่ถุงป่านที่สะโพกของเธอ ซึ่งมีกระดุมเขียนว่าขับเคลื่อนโดยเต้าหู้ ลงบนข้อเสนอสองและสิทธิของคนงาน คุณไม่ได้อยู่ที่ชมรมโต้วาที เธอกล่าว ใช่ ฉันรู้สึกแย่ที่ต้องหลีกเลี่ยงแดนิก้าหรือตอบคำถามที่หยาบคายกับเธอเพียงครึ่งเดียว แต่ฉันทำมาตั้งแต่เริ่มต้นที่วอลลิงฟอร์ด แม้ว่าเธอจะเป็นเพื่อนคนหนึ่งของแซมและการอยู่ร่วมกับเขาทำให้การหลีกเลี่ยงดาเนก้ายากขึ้น แม่ของฉันอยากคุยกับคุณ เธอบอกว่าสิ่งที่คุณทำคือการร้องขอความช่วยเหลือ มันก็เป็น ฉันพูด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงตะโกนว่า เฮอิว ฉันไม่ได้สนใจเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆ เธอทำเสียงไม่อดทน ครอบครัวของแดเนก้าเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง เอช อี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนที่ต้องการทำให้การทำงานถูกกฎหมายอีกครั้ง ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วจึงสามารถบังคับใช้กฎหมายที่ต่อต้านการทำงานที่จริงจังกว่านี้ได้ ฉันเคยเห็นแม่ของเธอในโทรทัศน์กำลังถ่ายทำอยู่ในห้องทำงานของบ้านอิฐของเธอในพรินสตัน สวนที่เบ่งบานซึ่งมองเห็นได้ผ่านหน้าต่างด้านหลังเธอ นางวัสเซอร์แมนเล่าว่าถึงแม้จะมีกฎหมายกำหนด แต่ก็ไม่มีใครอยากขาดคนโชคดีในงานแต่งงานหรืองานรับบัพติศมา และงานประเภทนี้ก็เป็นประโยชน์เธอพูดถึงว่าการป้องกันไม่ให้คนงานหาวิธีใช้พรสวรรค์ของตนอย่างถูกกฎหมายเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวอาชญากรอย่างไร เธอยอมรับว่าตัวเองเป็นคนงานเป็นคำพูดที่น่าประทับใจคำพูดที่เป็นอันตราย แม่จัดการกับครอบครัวคนงานตลอดเวลา แดเนก้ากล่าว ปัญหาที่เด็กๆคนงานต้องเผชิญ ฉันรู้แล้วดาเนก้าฟังนะ ฉันไม่อยากเข้าร่วมชมรม เอช อี เอ็กซ์ รุ่นน้องของคุณเมื่อปีที่แล้วและตอนนี้ฉันก็ไม่อยากยุ่งกับเรื่องแบบนั้นด้วย ฉันไม่ใช่คนงานและฉันไม่สนใจว่าคุณจะเป็นหรือไม่ หาคนอื่นมารับสมัครหรือช่วยชีวิตหรืออะไรก็ตามที่คุณพยายามจะทำ และฉันไม่อยากเจอแม่ของคุณ เธอลังเล ฉันไม่ใช่คนงานฉันไม่ได้ เพียงเพราะฉันอยากจะ อะไรก็ตาม ฉันบอกว่าฉันไม่สนใจ คุณไม่สนใจหรอกว่าคนงานจะถูกรวบตัวและยิงในเกาหลีใต้ใช่ไหม และที่นี่ในสหรัฐอเมริกาพวกเขาถูกบังคับให้ทำสิ่งที่โดยพื้นฐานแล้วเป็นภาระจำยอมสำหรับครอบครัวอาชญากรรม คุณไม่สนใจเรื่องนี้เลยเหรอ ไม่ฉันไม่สนใจ ฝั่งตรงข้ามห้องโถงวาเลริโอกำลังมุ่งหน้าไปหาฉันนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้แดนิก้าตัดสินใจว่าเธอไม่ต้องการเสี่ยงต่อผลเสียหายจากการไม่ได้อยู่ในจุดที่เธอควรจะอยู่ ยื่นกระเป๋าของเธอแล้วเธอก็เดินออกไปพร้อมกับมองกลับมาที่ฉันเพียงครั้งเดียว การผสมผสานระหว่างความผิดหวังและความดูถูกในการมองครั้งสุดท้ายนั้นช่างเจ็บปวด